สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตร วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ มาดูกล้วยหอมทองนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ นี่เล้าไก่นะครับ นี่ปลูกไว้ตั้งแต่มิเมษาพฤษภานะครับ มาดูในป่าอ้อยนะครับ นี่กล้วยหอมทองนะครับ พี่น้องชาวเกษตร นี่เล้าไก่นะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลง นี่มะพร้าวก็เริ่มโตนะครับ เริ่มเป็นป่าครับ เครือแรกก็แล้วครับ สูงครับกล้วยหอมทองสูง นี่ดูฝั่งเล้าไก่นะครับ เพื่อนๆพี่น้อง นี่คือไลฟ์สไตล์ของผมนะครับ เกษตรพอเพียงเกษตรพึ่งพาตนเอง เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสามปีก็เริ่มเห็นผลแล้วครับพี่น้องต้นมากครับ นี่ต้นมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอม ก็ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นคลิปแรกๆก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยพี่น้องเด้อเริ่มจากเป็นที่โล่งๆเมื่อปีหกหนึ่งหกสองครับเราค่อยเห็นเกษตรมาปลูกอ้อยครับ นี่อ้อยสุพรรณห้าศูนย์เดี๋ยวพี่น้องมะพร้าวน้ำหอมครับ ประมาณอีกสองปีก็สิเป็นหน่วยแล้ว ได้ประมาณสิบกว่าต้นครับพี่น้องบรรยากาศรอบๆสวน จากที่โล่งๆรอบฟาร์มไก่ครับ มีน้อยหน้ากับน้อยหน้าก็ท่วมหัวไปแล้วครับมึงครับหลังคาคอกไก่ครับมะพร้าวต้นอ้อยครับ ประมาณสี่เมตรไปเลยพี่น้องเด้อหมักสีดาแดงครับอันนี้ปลูกผสมผสานไหมครับ อันนี้กิมจูครับ ในป่าอ้อยก็ถ้าถ้าตัดอ้อยซิกประมาณจักปีสองปีปีหน้าก็สิปล่อยให้เป็นเก็บกินหมากสีดาครับฝรั่งกิมจูครับครับรอบๆสวน นี่อ้อยดำครับเอาปลูกผสมผสานนะพี่น้องเด้อ นี่ ครับ ต้นนี้ประมาณสามปีกว่าครับ มะพร้าว มะพร้าวใหญ่ ฟาร์มไก่ก็เลี้ยงไก่คือเก่าครับพี่น้อง แต่ก็ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เนื่องจากไก่ขาดทุนหลายครับประมาณห้าแสนหกแสนไก่ตี ขายพอได้ครับ ก็เลี้ยงหมูป่าผสม เลี้ยงหมูป่าครับ หมูป่าผสมดูล็อก เกษตรพอเพียงครับพี่น้อง ก็ว่างๆ ก็ค่อยเบิ่งเลยเลี้ยนเบิ่งไอ้ นั่นไปครับ นี่ตอนนี้อยู่ให้อยู่สวนครับต้นมะพร้าวปีนึงครับนี่ปลูกสิงหาปีแล้วครับนี่มะพร้าวน้ำหอม นี่มึงฟาร์มคอกไก่ครับ ปล่อยครับไก่ช่วงนี้ปล่อยแล้วครับ ประมาณสี่สิบกว่าแม่ลดลงจากร้อยแม่เหลือสี่สิบกว่าแม่ครับ เพราะว่าลดต้นทุนบ่ไหวครับ ฝั่งนี้จะเป็นอ้อยดำครับ ฝั่งคอไก่ของอ้อยดำ ก็เลี้ยงหมูเพื่อ แปรรูป พวกไอ้ต้นไม้ต้นกล้วยครับให้เป็นปุ๋ยครับ ลดต้นทุนครับ เน้นหมูเหมยซานเป็นหลักครับ หมูเหมยซานเลือดร้อยครับของปศุสัตว์ครับ นี่ก็มาได้สองอาทิตย์ก็เริ่มกินห้ำแล้วก็กำลังอ้วนครับ แล้วก็เริ่มกินไอ้ใบอ้อยต้นอ้อยแล้วกินไอ้ต้นกล้วยได้แล้วครับ หมูเหมยซานเลือดร้อยเลยพี่น้อง ก็ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ให้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้เด้อครับสวัสดีครับ